เผื่อมีคนที่ไม่รู้จักเตนนะครับเตนจะขอแนะนำตัวหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ผมเตนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ uh, ten First Mini Fan Con in Bangkok หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็อยากแล้วทุกคนวันนี้พร้อมที่จะมาสนุกกับเตนไหมครับ ช่วยเหรอโอ้ดีมากครับ แล้ววันนี้เอ่อเตนมี request อย่างหนึ่ง วันเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตของแรกของเตนใช่ไหมครับรู้มีมีคนที่อยู่ที่นี่ชอบร้องคาราโอเกะป่ะครับ ชอบไหมครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบเหมือนอยู่ห้องคาราโอเกะร้องกับเตนเลยนะครับ อันนี้คือความเขาเรียก promise ของพี่กับน้องนะครับ โอเคอืม <laughs> เดี๋ยวนี้เตนก็เรียนมุกมาเหมือนกัน โอเค แล้วก็เอ่อวันนี้นะครับก็ถ้าเตนอยู่คนเดียวเตนกลัวว่าแบบเตนทำไม่สนุกใช่ไหมครับ ก็เลยวันนี้มีมีคนมาช่วยด้วย ทุกคนรู้ไหมว่าใคร งั้นเราเรียกพี่เขาด้วยกันไหมหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีเวจดี้แล้วก็ เอ็น ซี ที ทุกคนส่งเสียงให้กับเตนอีกครั้งนะทุกคน ว้าวว้าวโอ้โห สุดยอดไปเลย สวัสดีเตนอีกครั้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องใช้คำว่าอีกครั้งเพราะว่าเมื่อกี้เราแถลงข่าวร่วมกันมาแล้ว
โอ้เตนจำไม่ได้เพิ่งเจอครั้งแรกเลย
เหรอ
ใช่
โอเค เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เราเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่คอนเซ็ปต์ใหม่
อ๋อเตน
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะเตนโอ้
อ๋อสบายดีไหมครับ
สบายดีเตนสบายดีไหมฮะ
อ๋อเตนสบายดีเหมือนกันครับ
ดีใจที่ได้เจอกัน
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้
วันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เตนครับ เตนมันดูจริงใช่ไหม มันโอเคใช่ไหม
โอเคครับ
วันนี้อันดับแรกพี่ขอบอกกับเตนก่อนนะว่า พี่ขอบคุณเตนมากๆเลยที่ให้พี่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเตนในครั้งนี้ฮะขอบคุณเตนมากๆครับ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆทุกๆคนมาที่นี่เพราะความรักที่มีให้กับเตนใช่ไหมฮะ นอกจากความรักแล้วฮะเตน
ครับ
พี่เชื่อว่าทุกๆคนอยากเห็นผลงานใหญ่ๆของเตนในเมืองไทยถูกต้องไหม